<coughs> ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ คิดถึงของน้ำเน่านะคะวันนี้ก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนะคะการที่มี บ้านรองนะคะสี่สิบกว่าหลัง ซึ่งแต่ก่อนมันมีเป็นเกือบเกือบสองร้อยหลังเนาะนะคะถ้าใครที่อยู่ที่รู้จักน้ำเน่าจริงๆนะคะตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงจะรู้ว่าทำไมน้ำเน่าถึงมีอ่าบ้านรองเยอะถูกไหมคะ เราเกิดจากการดันช่องกันถึงได้มีอ่า บ้านรองเยอะนะคะ บ้านรองตัวนี้นะคะมีมาก่อนหน้าที่จะมารู้จักกับพี่สาวที่หนูเคารพนะคะ และหนูไม่เคยบอกว่าหนูเอาบ้านหลังนี้นะคะ มาดันช่องให้กับพี่คนนี้ตามที่คนที่ชื่อเชอรี่พับพูด หนูอธิบายในมุมของหนูบอกว่า หนูมีบ้านรองก่อนที่หนูจะมาเจอพี่เขาอีกเพราะว่าบ้านรองของหนูไว้ดันช่องพี่ๆเพื่อนๆทุกคน นะคะและถามว่าการที่เราเอาบ้านรองของเรามาดูคลิปเราเองนะคะ เราเป็นคนบ้าเหรอ เราผิดเหรอ นะครับฝากถึงคนที่เอาน้ำเน่าไปพูดถึงเมื่อกี้นะคะช่องผู้ชายนะคะน่าจะเป็นโรคจิตนะ มีโรคความอิจฉาริษยาที่พูดถึงน้ำเน่าเมื่อกี้ว่าน้ำเน่าเป็นคนที่นิสัยไม่ดีนะคะมีหลายร่างเอาตัวเองไปสวัสดีตัวเอง ไม่เคยเอาร่างตัวเองไปสวัสดีตัวเองมีแต่เอาร่างของตัวเองนะคะไปส่งหัวใจส่งดอกไม้นั่นนู่นนี่ ถ้าไม่รู้เกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับตัวหนูเลยนะคะอย่าเอาตัวหนูไปพูดในทางที่เสียหาย เพราะว่า อะไรล่ะ จะบอกว่าไงดีล่ะเพราะว่าการที่หนูทำตัวนี้มานะคะหนูทำมาด้วยใจตั้งแต่เริ่มต้นนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะถ้าใครไม่รู้จักน้ำเน่านะคะที่อยู่ในโซนของพี่สาวที่หนูรักนะ แนะนำให้ไปฟังคลิปป้าปุ๋ย Life in ยู เค นะคะที่น้ำเน่าได้แชร์คลิปมาวันนี้นะคะจะรู้เลยว่าทำไมน้ำเน่าถึงมี ไอ ดี เยอะ นะคะ และการที่น้ำเน่าจะไปไหนมาไหนน้ำเน่าไม่เคยมีร่างปลอมไปนะคะไปร่างจริงไม่ว่าจะไปด่าใครหรือจะไปเถียงกับใครอะไรยังไงก็ช่าง ไปร่างเดียวตลอดนอกจากว่าร่างร่างร่างจริงโดนบล็อกนะคะถึงจะเอาร่างที่สองออกไปแต่ทุกร่างของหนูมีรูปหนูหมดไม่เคยมีรูปอื่นมานะคะไม่เคยมีใส่รูปอื่นมาจะใส่รูปตัวเองตลอดนะคะ จะชื่อสัปปะรดยังไงก็ช่างแต่ต้องมีรูปของตัวเองแปะอยู่ตลอด นั่นคือชื่อของหนูตัวของหนูนะคะและทุกอย่างหลักฐานทุกอย่างที่หนูมีนะคะ <coughs> ตามที่เขาได้ได้ให้หนูไปอะไรมาพวกนี้นะคะ โทรศัพท์หนูสามเครื่องส่งไปที่ปอทนะคะเช็คแม้กระทั่งว่าการใช้เครื่องของหนู นะคะ เวลานี้หนูเข้าดู YouTube ช่องไหนเวลานี้หนูใช้โทรศัพท์ทำอะไรนะคะทั้งสามเครื่องหลักฐานทุกอย่างมีตอนนี้หลักฐานหนูอยู่ที่ทนายนะคะก็ไม่อยากที่จะอะไรมากมายถามว่าเอามาโชว์ได้ไหม โชว์ได้แต่ถ้าเกิดเผื่อวันข้างหน้าหนูจะต้องอะไรใครยังไง มันก็จะเป็น เหมือนกับว่า เผยไตให้เขารู้เนาะก็จำเป็นต้องเก็บนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการที่หนูมี ไอ ดี ละเอ่อ ไอ ดี เอ่อเขาเรียกอะไรนะ บ้านรองเยอะนะรบกวนไปตามดูตั้งแต่แรกเลยว่าทำไมถึงมีบ้านรองเยอะ นะคะถ้าไม่รู้อะไรถาม นะคะไม่รู้อะไรถาม นะคะ ไม่ใช่ไปพูดว่าหนูเป็นคนไม่ดีเป็นคนโรคจิตเอาบ้านรองตัวเองมาสวัสดีตัวเอง นะคะ มันบ่งบอกถึงว่าจิตใจของคุณอะต่ำลักษณะการคิดของคุณมันต่ำ นะคะ ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่ดีหนูไม่ดีหรืออะไรไม่ดีไม่ต้องมาวุ่นวายไม่ต้องมาแขวะ เพราะตัวของคุณหนูก็ไม่เคยไปวุ่นวายไม่เคยอยากจะแขวะคุณเลย ไม่เคยอยากจะสนใจคุณด้วยเพราะคุณคุณคุณอายุเยอะกว่าฉันคุณเป็นผู้ชายคุณมีหน้าที่การงานอะไรของคุณไม่รู้ว่าคุณบอกมา แต่ฉันไม่อยากจะยุ่งอะไรกับคุณเพราะว่ามันมันไร้สาระที่จะจำเป็นมาต้องอธิบายอะไรให้คุณฟัง นะ เพราะนะฮะ ทุกคนจะรู้ว่าหนูมีบ้านรองเท่าไหร่คนที่ผ่านการดันจากพี่ๆช่องใหญ่นะคะจะรู้นะคะว่าหนูมีบ้านรองเท่าไหร่หนูก็ไปแปะให้นะคะอย่างพี่บ้านจะบอกอันน้ำเน่าไปช่องนี้นะอ่ะเราก็เฮโลกันไปมีบ้านรองเท่าไหร่เอาไปหมดทุกทุกบ้านพี่ช่องใหญ่ก็ทราบค่ะว่านะคะหนูมีบ้านรองเท่าไหร่ก่อนหน้านี้หนูมีสองร้อยกว่าค่ะแต่โทรศัพท์หนูพัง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 จนตอนนี้เหลืออยู่สามสามเครื่องนะสามเครื่องที่มีการส่งไปปอทไปพิสูจน์มาแล้วนะคะว่านั่นนู่นนี่หรือจะอะไรยังไงก็ช่างนะคะ ก็คือมันเหลืออยู่สี่สี่สิบ สี่สิบสี่หรือสี่สิบห้าหนูจำไม่ได้นะคะสี่สิบสี่หรือสี่สิบห้าให้เขานะคะ คุณจะทำข่าวหรือจะทำคดีอะไรของคุณก็เรื่องของคุณไปอย่ามาแวะเวียนอย่ามาแขวะหานะเพราะว่า จริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องอะไรกับใครนะคะจะเป็นคนที่นิ่งๆ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรมากมายอะไรพวกนี้แต่ว่า ในเมื่อคุณไม่หยุดเมื่อกี้แค่กะว่าจะเข้าไปทักทายเขา เพราะว่าพี่อีกท่านบอกว่าเออเขาเข้าใจเราแล้วนั่นเนี่ยไปทักทายไปจังหวะอะไรพอดีที่เขาบอกว่า คนไม่ดี โรคจิต เอาบ้านน้องเต็มมาสวัสดีตัวเอง เฮ้ย ดูหนังมากไปหรือเปล่า นะยังไงก็ฝากด้วยนะคะถ้าไม่รู้จักนิสัยหนูดีพออย่ามาตัดสินหนูด้วยความคิดที่ต่ำๆของคุณ นะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะที่ทนรับฟังนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านค่ะ